เอ้ยหวัดดีหนอนหนังก่อนดูเนี่ยก็ฝากกด Subscribe เป็นคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะคลิปนี้เป็นความรู้สึกหลังดูเพราะฉะนั้นเนี่ยจะพยายามไม่ spoil ชื่อเฮียแล้ว <laughs> เฮียเอ้ยชื่อยาวก่อน record นี่คือท่องแล้วนะ Omniscient Reader The Prophecy อ่านชะตาวันสิ้นโลกเอ๊ะอ่ะดูคล่อง <laughs> มันมีดราม่ากันใช่ไหม ตอนก่อนผมจะดูอ่ะมันจะมีดราม่ากันเอางี้เท้าความก่อนคือผมดูตัวอย่างอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้นี่คือแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมอ่ะ ตุ้มตามอ่ะมันน่าจะเป็นแบบ holiday movie หนังดูปล่อยสมองไม่ต้องคิดที่อะไรมากอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบแม่งเดี๋ยวค่อยดูก็ได้อะไรเงี้ยเราสาย horror เราไปเก็บ horror ก่อนซึ่ง horror ก็เหี้ยนะ <laughs> ไอโนน่ะแม่งมันก็เหี้ยจริงๆทั้งที่รู้ว่าเหี้ยมันก็ไปดูแหละว่าเราก็สายนี้ไงแต่ Omniscient Reader ผมไปดูก็ไม่ได้คิดเหี้ยอะไรมังฮวามังฮเวอร์เหี้ยอะไรพูดตามตรงนะไม่ได้อ่านหรอกใช่ไหมแล้ว ผมว่านะคนที่ดูช่องผมอยู่เนี่ย ก็น่าจะเป็นแฟนมังฮวาไม่น่าจะเยอะหรอก ใช่ไหมผมคิดว่าอย่างนั้นนะอาจจะคิดผิดก็ได้คอมเมนต์ก็ได้คุณแบบเป็นแฟนมังฮวาไม่เคยอ่านหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเคยอ่านก็แชร์ความรู้สึกด้วยรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่ผมอ่ะไม่เคยอ่านเอางี้ละกันแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบ เราไปดูเลยแบบไม่ต้องแคร์ก็ได้เพราะว่าตัวอย่างมาก็ปุ้งปังตูมตามใช่ไหมผมรู้แค่ว่าสิ่งที่เขาดราม่ากันก็คือ หลายองค์ประกอบเลยนะแบบตัวพระเอกไม่เหมือนใช่ไหมไม่ใช่แค่พระเอกด้วยตัวละครหลายๆตัวไม่เหมือนองค์รัชยาธาตุสายแท้งเราอะ <laughs> นั่นน่ะก็ไม่เหมือนใช่ไหมบุคลิกไม่เหมือนพระเอกจริงๆต้องมีความเห็นแก่ตัวนะตอนเริ่มจริงๆแล้วมันต้องเป็นเหมือนลังแมลงนะไม่ใช่ลังมดแล้วก็แบบพระเอกไม่แบ่งใครแต่อันนี้คือพระเอกเอาไปแบ่งแล้วสร้างความวุ่นวายไอตัว NPC ปุ๊กปิ๊กอ่ะที่เหมือนลาบูบูท้องกุ้งกิ้งอ่ะ <laughs> อีตัวนั้นอ่ะชื่ออะไรผมจำไม่ได้หรอกแต่ว่าในมังฮวาผมเห็นอยู่มันจะเป็นตัวขาวๆขนปุยๆดีไซน์ต่างออกไปหลายอย่างไม่เหมือนเอางี้ละกันบวกกับอย่างนี้ด้วยตอนช่วงที่หนังเรื่องนี้โปรโมอ่ะ ผมเห็นอยู่แวบๆว่าตัวผู้กำกับอ่ะเขาเหมือนกับไม่แคร์ต้นฉบับเลยอารมณ์เหมือนตอนแบบ Dragon Ball Evolution อะประมาณนั้นอะผมไม่เคยอ่านมังฮวาเรื่องนี้เลยครับได้ข่าวว่าตัวนักเขียนส่งให้อ่านเขาก็ไม่อ่านนะได้รับโปรเจกต์มาแล้วเขาก็เห็นว่าแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาอยากจะตีความใหม่ในแบบของเขาเอาจริงๆกูว่าทำงานบ้านไม่ทัน <laughs> มึงอ่านมังฮวาเพื่อเขียนบทอะ มันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับผมนะไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยมึงมาราธอนอ่านวันเดียวให้จบแต่อีสัตว์ภาพยนตร์อ่ะมันต้องอ่านและตีความและผ่านการประชุมเพราะว่าเขียนบทภาพยนตร์มันก็จะมีทีมเขียนบทภาพยนตร์เอาง่ายๆคือผมคิดว่าผู้กำกับแม่ง ทำงานไม่ทันหรอกถ้าไม่ใช่แฟนมังฮวามาก่อนแล้วมากำกับหนังที่สร้างจากมังฮวาไม่มีทางทำทันครับ จริงทำไม่ทันยกเว้นซะว่าค่ายเขาแบบอุ๊ยฟรีสไตล์เลยครับเฮียจะอ่านใช้เวลาทำบทสัก3 ปีก็ได้ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะแต่ถ้าในเวลาเร่งด่วนนะยังไงก็ไม่ทันผมว่าการเล่าไม่เหมือนนะไม่เหมือนต้นฉบับอ่ะมันแล้วแต่เคสจริงๆแล้วการตีความใหม่อ่ะมันเป็นอีกหนึ่ง position ของวงการภาพยนตร์อยู่แล้วอย่างเช่นเอาตัวละครเก่ามาตีความใหม่ หนังฝั่ง horror เราเนี่ยฝั่ง slasher horror เนี่ยทำกันบ่อยเอาโครงบทของหนัง ไล่เชือดยุคคลาสสิกมาตีความใหม่สร้างฆาตกรของตัวเองเอาผียุคเก่ามาตีความใหม่แม่นงแม่นาคบ้านเราก็ทำกันเต็มใช่ป่ะ เอาแม่นาคมาทำเฮ้ยแม่นาคทำเยอะแล้วเล่าเป็นพี่มากดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเปรียบเทียบกับแบบมังงะการ์ตูนญี่ปุ่นดังๆอย่างเหมือน Dragon Ball Evolution น่ะผมว่ามันก็เทียบกันไม่ได้อยู่ดีเพราะของ Dragon Ball Evolution นี่เหมือน Dragon Ball เลยวันพีซนี่วันพีซเลยมันดังทั่วโลกคือเดินไปทางไหนลูกเด็กเล็กแดงแม่งรู้จักอ่ะเราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยเนี่ย <laughs> ลูกเด็กเล็กแดงแม่งรู้จักเพราะฉะนั้นสำหรับผมอ่ะผมเลยรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่จากคำว่าไม่เหมือน ผมเลยกลายเป็นว่าไปดูแบบแม่งเปิดสมองสัสๆอ่ะกลายเป็นผม เฮ้ยสนุกอยู่นะหนังเรื่องนี้ผมให้อย่างนี้แล้วกันว่าถ้าใครที่ไม่เคยอ่านมังฮวามาก่อนนะผมว่าแม่งโชคดีคุณจะแบบไม่ซีเรียสกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นหรือแทบจะไม่ซีเรียสเลยกับเหี้ยอะไรเลย <laughs> เพราะผมไปดูเอาจริงนะผมไปดูผมก็รู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยมันหนังชายแท้ <laughs> เบ่งพลังใส่กันเอางี้ดีกว่าใครที่ยังไม่ได้ดูผมเล่าให้ฟังนะในมุมของภาพยนตร์นี้นะไม่เกี่ยวกับมังฮวาคือถ้าคุณไม่รู้จักอ่านชะตาวันสิ้นโลกมาก่อนนะไม่รู้จักมังฮวาก็ไม่ต้องไปแคร์เอาแค่ภาพยนตร์นี้คืออะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องราวของพ่อหนุ่มคนหนึ่งเว้ยเขาอ่านนิยายตัวหนึ่งแล้วเขาอ่านแบบอ่าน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 เขาชอบมากตอนแรกที่มันออกช่วงแรกๆอ่ะนิยายตัวนี้มันโคตรดังเลยตอนแรกมันก็เหมือนตามกระแสใช่ไหมตามกระแสเขาอ่านเราก็อ่านอะไรเงี้ยแต่ทำไปทำมาแม่งติดพระเอกแม่งติดไอ้นิยายส้นตีนนี่มากไอ้นิยายเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของมันจะมีคล้ายๆกับผู้ชายคนหนึ่งที่ติดอยู่ในโลกมันจะแฟนตาซีหน่อยนะแล้วเรื่องราวภายในนิยายนั่นนะมันจะมีการทำภารกิจการฆ่า monster แล้วก็ได้เหรียญแล้วเอาเหรียญมาเพื่อ buff ตัวเองได้แบบ buff ตัวเองให้แรงเยอะขึ้นไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พระเอกเนี่ยเป็นเหมือนผู้เล่นที่เหมือนถูกสาปด้วย ถูกสาปให้พอตายปั๊บจะต้องมาเริ่มต้นใหม่ตายแล้วเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพระเอกเหมือนเป็นผู้ถูกเลือกอะ chosen one กอบกู้อะไรอย่างเงี้ยไอ้เรื่องราวภายในนั้นก็ไหลไปโดยที่ข้างในมันก็จะมีภูตปุ๊กปิ๊กอะกูจำชื่อไม่ได้ไอ้ภูตปุ๊กปิ๊กไอ้ท้องกุ้งกิ้งอะมันจะมี <laughs> เหี้ยอะไรไม่รู้มันน่ารักดีนะมันก็ลอยไปลอยมามีคล้ายๆกับร้านค้าซื้อขายอาวุธกันได้ world setup มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆโลกล่มสลายนะครับมีเอเลี่ยนสัตว์ประหลาดไล่ฆ่าแอคชั่นแฟนตาซีประมาณนั้นนะครับพระเอกอ่านแล้วก็ติดมากโอ้โห แม่งอ่านการที่จะช่วยโลกให้กลับมาเป็นปกติได้อะต้องผ่านด่านที่ 99 อะไรประมาณนั้นยาวมากพระเอกก็นั่งอ่านใช่ไหมด่าน 1 ด่าน 2 ด่าน 3โอ้โหแม่งอ่านอ่านอ่านแต่นิยายอันเนี้ยมันได้รับความนิยมน้อยลงพอยิ่งยาวๆไปเหมือนแบบดึงเกินอะ แม่งดึงเกินอะอืดปืดเปื่อยคนอ่านเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงสุดท้ายเหลือแค่พระเอกอ่านอยู่คนเดียวอ่าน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 จนจบแต่ว่าตอนจบพระเอกรู้สึกว่าแบบ เชียไม่ชอบตอนจบเขียนอีเมลเลยเขียนอีเมล <laughs> ร่างอีเมลเลยด่านักเขียนอะตีนเขียนหรือเอามือเขียนเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ขนาดนั้นแต่พระเอกไม่พอใจมากไม่ชอบเลยแบบนี่คือเป็นตอนจบที่ห่วยสุดๆอะไรอย่างนั้นด้วยความที่พระเอกคือผู้อ่านเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่นักเขียนเขาก็เห็นไงเขาก็ส่งอีเมลกลับมาขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและสนับสนุนตลอดมาไหนลองเขียนตอนจบให้ผมดูสิครับ <laughs> คล้ายๆกับไม่ชอบใจไปกำกับเองสิอะไรเงี้ย <laughs> แต่อันนี้คือยิ่งกว่านั้นแม่งโดนดูดเข้าไปกลายเป็นว่าพระเอกต้องมาเป็นตัวละครที่อยู่ในนิยายที่ตัวเองคลั่งไคล้มาตลอดชีวิตนึกภาพว่าวันแรกที่เหมือนคล้ายๆกับเอเลี่ยนบุกโลกผู้คนก็แตกตื่นก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงแต่พระเอกเป็นเพียงคนเดียวที่เหมือนกับว่าอ่านนิยายตัวเนี้ยมันกลายเป็นว่าพระเอกเหมือน รู้อนาคตเฮ้ยเหี้ยด่าน1ด่าน2ด่าน3ด่าน4ตรงไหนมีอะไรอะไรเงี้ยพระเอกรู้มันจำได้หมดผมเลยรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยมันก็ เพลินดีนะ <laughs> มันก็เพลินดีนะ ผมรู้สึกว่าแบบการตีความครั้งเนี้ยของผู้กำกับที่เขาตีความแบบ อ่านชะตาวันสิ้นโลกให้ไม่เหมือนในมังฮวาผมมองว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีเว้ยผมเข้าใจอยู่นะสมมุติแบบมีคนมาทำแบบวันพีซแล้วแม่งไม่เหมือนเลยอะไรอย่างเงี้ยซันจิเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยลูฟี่นิ่งเลย แต่โซโลกับแพมไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจได้แต่ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างนี้ได้ไหมกับคนที่เขาอ่านมังฮวามาก่อนหลังจากที่ผมไปเห็น list อะในความไม่เหมือนอะมันเยอะมากขนาดนั้นอะก็ตีความเป็นซะว่าแบบดูหนังเรื่องหนึ่งไปเลยอะไม่ต้องไปอ้างอิงกับมังฮวาไม่ต้องไปอะไรเลยเพราะว่าเหมือนตัวผู้กำกับเขาก็ take action ชัดเจนนะว่าเขาจะทำภาคต่อถ้ามันไปได้สวยได้กำไรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะทำไปแบบไตรภาคอะไรอย่างนั้นเลยอะเล็มให้สะอาดเกลี้ยงเกลาด้วยเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กุมมิ่งและล้างให้สะอาดหอมทนุถนอมเป็นอย่างดีด้วยไข่คลีนเซอร์และตอนนี้ทั้งไข่คลีนเซอร์และไข่กุมมิ่งเนี่ยเขาจัดโปรอยู่นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 กรกฎาคมนี้หรือจนกว่าของจะหมดช่วงนี้มันก็มีหนังแบบนี้เยอะนะอย่างเช่นแบบตัวละครมาติดอยู่ในพื้นที่ลึกลับแล้วก็ต้องทำภารกิจอะไรเงี้ยอย่าง Alice in Borderland อะไรอย่างเงี้ยนะของ Squid Game จริงๆก็ใช่แต่ว่า Squid Game มันไม่ได้แฟนตาซีไงอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าแบบช่วงนี้มันมีหนังอะไรแบบเนี้ยให้เราดูหลายเรื่องอยู่เพราะฉะนั้นลองมาดูฝั่งเป็นภาพยนตร์มั่งอีกอย่างหนึ่งผมว่าผมชอบนะไอความสัมพันธ์ภายในทีมน้องที่เขาคุยกับสัตว์ได้อะไรอย่างเงี้ยยังมีซีนโชว์เลยซีนโชว์เรียกตั๊กแตนมาต่อยกับเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแม่งถ้า เด็กตัวน้อยๆเนี่ยแม่งเรียกตั๊กแตนมาต่อยกับเอเลี่ยนกูว่าแม่งก็ไม่ต้องแคร์อะไรแล้วป่ะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งตอนไลฟ์เมื่อวันเสาร์อะ <coughs> ในไลฟ์แล้วก็คุณอุ้มเขาก็เหมือนป้ายยาผมไว้อะนะแล้วเรื่องเนี้ยมันเหมือนยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ว่าแบบเอ้ย CG ดีไหมแบบโอเคเปล่าอะไรเงี้ยตอนดูในตัวอย่างอะเรารู้สึกแบบ CG โคตรเหี้ยเลยนะ CG ลอยสัตว์อะคืออย่างน้อยๆอะผมว่ามันก็ไม่น่าจะ ออกมา perfect มากกว่านี้แหละแต่ไอ้พวก CG คอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยบางทีมันอาจจะเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนตอนเวอร์ชั่นที่ขึ้นโรงได้อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าตัดตัวอย่างกับตัดหนังบางทีมันเป็นคนละช่วงกันอะไรเงี้ยทีมคนละทีมด้วยซ้ำใช่ไหมมันก็จะมีอาจจะมีการแก้ได้อะไรเงี้ยแต่พอผมไปดูเนี่ย CG ก็เหี้ยแบบตัวอย่างเลยครับ <laughs> เอาจริงๆ CG มันก็เหี้ยแหละแต่ผมว่า ไม่น่าจะใช่ปัญหาคือหนังมันจั่วมาซะแบบโอ้โหแอคชั่นเอเลี่ยนเด็กตัวน้อยเรียกตั๊กแตนต่อยกับเอเลี่ยนเหมือนคล้ายๆหลุดมาอยู่อีกโลกนึงมาทำภารกิจนู่นนี่ล่าเอเลี่ยนอะไรเงี้ยก็สนุกสนุกอีกอย่างนึงคือตัวละครแต่ละตัวมันจะให้ feeling เหมือนเวลาแบบเราเล่นเกมแต่ละคลาสอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวละครตัวเนี้ยเขาก็เป็นแท้งนะไม่เป็นสายแท้งมีอาวุธเป็นโล่อะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครผู้หญิงใช่ไหมก็ใช้เหมือนคล้ายๆเป็นด้ายอะไรไม่รู้แล้วก็แบบดึงจับผนึกอะไรได้อะไรเงี้ยบินได้ด้วยพระเอกก็ได้ดาบหักๆมาอันนึงซึ่งแบบดูรู้อยู่แล้วว่าไอ้ดาบเหี้ยนี้ต้องเก่งแน่ๆตอนหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวละครผู้หญิงมีตัวละครหนึ่งโคตรเท่เลยผมชอบมากเป็นตัวละครผู้หญิงนะเขาจะใช้มีดเขาจะว่องไวมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวละครแต่ละตัวก็จะมีอาวุธเฉพาะเจาะจงคล้ายๆเหมือนถ้าเป็นเกมก็คือแยกเป็นคลาสอะไรเงี้ยก็ดูก็เพลินๆสุดท้ายแล้วผมว่า ส่วนที่แม่งเหี้ยที่สุดเลยคือแม่งสั้น <laughs> เอาจริงๆนะไอ้เหมือนไม่เหมือน CG ลอยไม่ลอยอ่ะผมว่าเรื่องนั้นนะคุยกันได้ ถูกป่ะอย่างน้อยๆเนี่ยไอ้อ่านชะตาวันสิ้นโลกเนี่ย ผมว่าแม่งน้อยคนแน่ๆที่จะมานั่งด่าคอมพิวเตอร์กราฟิกอ่ะเพราะไม่แคร์ไปแล้วไงเราไม่แคร์ไปแล้วไงโอ้โหมันลอยซะขนาดนั้นก็คงไม่มีใครแคร์แล้วคนที่เขาแคร์คงเลือกไม่ดูตั้งแต่แรกอ่ะใช่ป่ะและอีกอย่างหนึ่งคือไอ้เรื่องเหมือนมังฮวาไม่เหมือนมังฮวาเนี่ยคนที่เขาอ่านมังฮวาก็ให้เขาดราม่าไปแล้วกันเราไม่เคยอ่านเราก็ดูก็สนุกดีก็เพลินแต่อีสัตว์แขวนกูเหมือนซีรีส์เลยคือแม่งจบภาคแรกนี่คือกูคือมึงเพิ่งเริ่มต้นโหเหมือนแบบแค่องค์แรกส่วนหนึ่งแล้วเอามาเริ่มต้นพูดตามตรงนะผู้กำกับขอร้องเลยครับจริงๆกูดูจบนี่กูอยากจะไหว้มึงคือแบบ ให้มันยาวกว่านี้อีกนิดคือความยาวของหนังตอนนี้มันจะอยู่ประมาณชั่วโมงกว่า ชั่วโมงกว่าเกือบ2ชั่วโมงซึ่งผมมองว่าแบบที่จริงๆแบบ2ชั่วโมงกว่าไปได้เลยนะ ใช่ไหมมีใครรู้สึกบ้าง2 ชั่วโมงกว่าไปได้เลย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็แบบมันไม่เหมือนมังฮวาไปแล้วนี่ ก็เล่าไปเลยอยากเล่าอะไรอยากทำเกมอะไรอยากทำด่านไหน มีเอเลี่ยนตัวไหนแปลกใหม่มาผมรอติดตามตรงนั้นเลยนะ แม่งก็ทำให้มันฉีกไปเลยไหนๆก็ฉีกแล้วก็ฉีกไปเลย จริงๆพี่จีซูคือหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากดูเรื่องนี้ จริงพี่จีซูก็ออกไปเยอะไม่ทันหนำใจเลย เหมือนพี่จีซูได้มาถ่ายที่ location จริงกับคนอื่นๆ ไม่กี่ครั้งเองมั้งมีไม่กี่ช็อตเอง ที่เหลือก็คือเหมือนแยกถ่ายอยู่คนเดียวอะยิง green แล้วแยกอยู่คนเดียวก็ได้เพราะว่าพี่จีซูคือแบบใช้ sniper ไงแม่งนั่งเล่งยิงนั่งเล่งยิงนั่งเล่งยิง <laughs> แค่นี้พี่จีซูไอสัตว์เอ้ยคือนี่คือครั้งแรกที่พี่จีซูได้เหมือนขึ้นจอขึ้นหนังใหญ่นะหนังเข้าโรงหนังใหญ่อะไรเงี้ยไอ้เหี้ย <laughs> แยกถ่ายอยู่คนเดียวเหงาๆอยู่กับคอมพิวเตอร์กราฟิกอะไรเงี้ยแล้วก็มีถ่ายรวมกับนักแสดงคนอื่นๆนับฉากได้อะนับช็อตได้เลยอะน้อยอะไรเงี้ยแต่อ่ะไม่ว่ากันรอดูภาคต่อไปที่เคืองสุดอะคือแม่งสั้นที่เหลือก็เฉยๆอะหนังชายแท้มึงแปลงร่างใช้พลังยิงยิงยิงเนี่ยเนี่ยชู้กันชู้กันเนี่ยของแท้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูแต่ว่าเรื่องบทอะเรื่อง conflict หรืออะไรต่างๆอะมันก็ยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นเดาตอนจบได้จะผ่านจะเจออะไรอย่างเงี้ยก็ไหลไปเรื่อยๆได้แต่ว่าบทก็จะกลางๆทรงบทอะมันก็จะกลางๆผมว่าการแสดงมันก็กลางๆนะคือไม่ได้ เลิศเลอ perfect จนจะสามารถเอามาชมออกหน้าออกตาได้อะแต่มันก็ไม่ได้แข็งปื้อกระดื้อ <laughs> ใช่ปะมันก็ไม่ได้แข็งทื่อซื่อบื้อเลยแบบอย่างน้อยๆเรื่องนี้ผมว่ามันก็ยังเก็บ extra ได้สิ่งที่น่ากลัวของภาพยนตร์คือบางที extra ตาลอยอะไรเงี้ย extra คือหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่มีนะผมว่ามันก็เก็บได้ดีงานคอมพิวเตอร์กราฟิกผมจะพูดว่าไม่แคร์ก็จริงแต่ก็เหี้ย งานคอมพิวเตอร์เหี้ย ไอ้เหี้ย <laughs> โหแม่งหมาไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้หมาเอเลี่ยนส้นตีนนี่ก็เหมือนแบบหมาสามมิติอะแล้วยิ่งไอ้ พญาครุฑเหมือนพญาครุฑเหมือนกันนะไอเอเลี่ยนตอนจบตอนหลังอะแล้วก็โหแม่งลอยโหแม่งอยากกับปักษาวายุเลย <laughs> คือลอยน่าเกลียดลอยเหี้ยมากอะถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าคือเราไม่แคร์ก็จริงแต่มันก็เหี้ยอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นนะอ่านชะตาวันสิ้นโลกนะ5คะแนนจริงๆก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ5หรือ 5.5 คะแนนเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเขา วาง position ของตัวละครและกลุ่มต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคอยู่นะมันดูเพลินๆอยู่ซึ่งมันก็เอามาตัดเลี่ยนได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้มันจะมี Weapon ใช่ไหมผมอยากไปดู Weapon มากพุ่มกับ Barbarian อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปตึงตอนนั้นอันนี้ก็เหมือนแบบเฮ้ยเฮียมาดูก่อน chill พอดีเลยคือมึงสามารถเดินน้ำลายย้อยเข้าโรงได้เลยอันนี้กูว่ารู้เรื่องมันเลยสนุกเลยคันนี้โอ้โหตื่นเต้น <laughs> ใครดูแล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็ฝากนิดนึงไข่กุมมิ่งเขาฝากมาบอกว่ามีโปรดีอีกแล้วนี่คือตัวไข่ cleanser เนี่ยและแพ็คคู่ไข่ cleanser คู่กับไข่กุมมิ่งอ่ะตัวเครื่องอ่ะ เหลือ 1,666 บาทรีบไปจัดก่อนหมดโปร ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คลิปชั่นด้านล่างนะครับ ก็เลื่อนลงไปกดปั๊บจัดได้ หอมสะอาดและเกลี้ยงเกลานุ่มนิ่มน่ารัก <laughs> ภาพยนตร์ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่โคตรประทับใจหรือที่จับใจก็ตามมันจะตามหาคนที่คุยกับมันเสมอ คุณจะรู้ได้ครับ ก็ต้องไปดูด้วยตาคุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันคุยคุณหรือเปล่าสำหรับผมวันนี้ อยากดูต่อแล้วชะตาอ่านชะตาวันสิ้นโลกอยากดูภาค2ต่อภาค2พรุ่งนี้ อยากดูพรุ่งนี้เลยนะครับฝากผู้กำกับด้วยขอบคุณครับ